กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องชะนีป่าคือเก่าเด้อ ตอนนี้เฮาก็มาเลาะหาเห็ดอยู่ป่าพี่น้องมากับน้าบ่าวเนาะแล้วก็มากับน้องคำเนาะพี่น้องมาสามคนพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องได้ยินข่าวอัน เขาเจ้าว่าเห็ดปวกออกอีกแล้วว่าซั่น มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องสิได้อยู่บ่สิมานำหมู่อยู่บ่เนาะหรือจังใดเนาะปะ ตาดีๆเด้อ <laughs> บางทีมันหักกำลังแตกได้ เขาเจ้าได้เซลๆพี่น้องเอ้ย บ่ว่าตีสิบ่เห็นจากดอกเนาะ แต่เห็นหน้าเห็ดปวกอยู่เดียวนี่ว่าหน้าตาเป็นจังใดเห็ดปวกยามนี่ดอกใหญ่หรือดอกน้อยเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ป่ากำลังสิลง ห้วยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอาแถวใดเนาะ ได้ยินว่าไผก็ได้เซลๆ โอ้น้องคำย่างอยู่ไหหน้าพอ น้องคำเอิ้นเฮา ได้หรือบ่ได้พี่น้องมาเบิ่งมาส้มนำกัน มีบ่หรือจังใด หืว้ายน้ำเกาะอุ้ยพี่น้องนี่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  ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่หมุดแดงไผ่นี่ลายอะไรข้างยางอยู่นี่
ดอกเนาะ
อืม
มาถ่ายซะก่อนดอกนี้เนาะอีกแล้วตะกี้เขาอ่านมาสั่งแล้วแล้วป่ะ
บ่ได้ลายดอก
แต่ปูมือปูตีนนี่เลยนี่
อื ม
มันออก
มันคือดอกน้อยท่าซ่ะ โอ้ โก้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  อืม เห็นแล้วพี่น้อง เห็นหน้าเห็ดแล้ว แต่ว่าหมดครบตอนนี้นะ หมดครบลายแล้วโอ้ยดอกเหี่ยวไปแล้ว ทางเห็ดทางยางอยู่พี่น้อง
เปล่าไป
จักละขวมไปทางหน้าป่ะ
อืมเขาเคยมีกันแล้วคนเคยอ่าน
อืมกำลังแตกดินพี่น้อง เห็ดปวกกำลังแตกดิน นี่อืม เต็มเลย
น้องตอนนี้น้องหนัดกำลังสิลุย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้กำลังสิงัดพี่น้องเลย ป้าลุยเต็มที่เลยนี่ อืมดอกน้อยพี่น้องสำหนึ่งสิบ่เห็นโอ้ย
ออกหน่อยเนาะ
แม่น
แม่น
สำหนึ่งสิบ่เห็นเลย ดอกน้อยค่ะ ดอกบัวใหญ่คือตัวก่อนเนาะ
ตัวก่อนน่ะดอกคึกๆเลย
แม่น
อืม
นี่
แม่น ดอกน้อย
ดอกเห็ดพี่น้อง กำลังแตกเห็ดกันเลย นี่นี่นี่
บ่มีดตัวหนึ่งเนาะมีดไปแหลมๆ
นี
ป้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังงัด
่ กำลังงัดเห็ดพี่น้อง เฮ็ดออกอีแล้วเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยู่แถวบ้านนอกบ้านนาเนาะเฮ็ดปวกออกแล้ว เตรียมลุยหาเลยนี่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  กินจีมอยู่นี่ งัดก่อน ว้าว แตกน้ำก็มีพี่น้องเลย
แม่น
นี่ ติดดินค่ะติดดินแน่
เตะ เบิ้ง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  โอ้ยขวดอันนั้นเขากระกระกระคูเอื้อยเลยเนาะนั่ง
<laughs>
กระสวยเอ้ย เบิ่งแล้วบ่แท่นู่นแท่โพนแท่นั้น
น้อง บ่มี
ฮะ
บ่มี
ว้าวมันดอกดำๆได้เห็นเบิ่งคักๆ
หรือว่ามัน ดอกดำๆเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ยดอนนี่บ่แม่นเฮาสองคนนี่บ่เคยมาเผา
จักเอาขูดเถื่อที่ออก
อื มแม่นไหมพ่อ
เอาทุกรอบที่ออกเลยเนี่ย
อืมผู้ขางทางผู้ใดเห็นแล้วผู้ขางทาง
เฉพาะแนมหาน้องคำบ่เห็นเลย น้องคำมาเอาเฮ็ดนี่ซะเลย โอ้ย
อืม
เอาปักใหญ่ปักใหญ่นี่
อืม
ป้านั่งให้เอาเผาอยู่มาใกล้ๆเลย ท่านผู้ชม
อืม
นี่ นั่งเอาเผาอยู่นี่
อ๋อหมดกระลาย
หมดแดงไผ่กระลายพี่น้องเว้ย ดอกบักใหญ่
แม่น อ่าหลังหนัดลุยบ้าน
ดอกน้อยๆสำหนึ่งบ่เห็นพี่น้อง
ใกล้ให้หน้าอีกแล้วปะลุงเอ้ย ไปกับทุ่งนาเลยนะ
ติดกับสองหน้าเลย
แถวขั้นคู่อีกได้เลย เปิงระบาแถวคู่นะ
จ้ายังบ่ได้เบิ่งเลย พอดอกน้อยแบบนี้นะมืออื่นแห่งแตกลายได้นี่
อืม อืม
งัดเป็นงัดงัดเป็นงัดเลยปุ้ย ดอกน้อยสำหนึ่งพี่น้องก็สิบ่เห็นนี่นะนี่
อืม
อืม
อืม กำลังเตะไปนะผมมันคุยหมดนะคะ
หมดก็พอหมดเลยนี่
อืม
หมดกับบ่ย่านพี่น้องเอ้ย
ไปพัดแต่ได้นี่เนาะ
เออ ทมมาน้ำ
อืม อืม
เก็บกันหน่อยเก็บเห็ดขัดขัดถอดหมวกก่อนพี่น้องเอ้ย หัวกะสิยองๆในจักบาทเลยพี่น้อง
แม่น แถวเหงาเฮ้ยแล้ว
โอ้ ยลอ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 ยให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆในดอกเห็ดเนี่ยเป็นจังได
อื ม
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
แม่นในผมฟ้า
อื ม โอ้ยน้ำกับกอพอน้ำแบบ ก็สิมางัดเลยจ้า ม่วนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยบ่ได้งัดเฮ็ดแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย จะเอาให้สะใจไปเลยมื้อนี้ ไปเห็นบอดลายๆน่ะสิแบบ อุ้ยเอิ้นระบาวมาเก็บน้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้จะเพิ่นไปทางใดนี่
อยากง่าย
มาเก็บกับน้องคำสองคน เพิ่นแยกย้ายไปทางใดแล้ว งัดเป็นงัดเลย
อื
นี่
ม
นี่ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
อืม
นี่ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มีพี่น้องเอ้ย มีแต่ตุ้มๆงามๆเลยพี่น้อง เฮ็ดกำลังจูมพี่น้องเอ้ย
แม่
ดอกบักใหญ่บักใหญ่ คิดว่าเฮ็ดปวกสิเบิดเลยได้เนาะ
อืม
แล้วก็ยังออกอยู่ ยังมีเฮ็ดให้เราเก็บอยู่ซะเลย
มาแม่แคนโสคนไป
อืมอันนี้
กระคุปัจจุพุนกระต่าย
อุ้ย
เพราะภาษานะมันไปหน่อยซะ
อุ้ย นี่นี่อยากใหญ่เลย แต่ว่าเป็นอยากกระดันนี่จักหน่อยเนาะ
แต่ว่าเราเคยเอาตลอดนะดิ
แมน
มันเกิดดูโพด เห็ดหัวพลเดียว อืม
อืมค่ะผู้ชม
อืม
พี่น้องป้องไป นี่ พี่ทางพี่ป้าแตะกระมาเอาได้พี่ เบิ่งเด้อเขาสิเด็ดออกก่อน
อืม
อุ
อ้าย้
ย ดอกบักใหญ่เลย
อ๋อโหดโพ
อืมพี่น้อง พูดพูดดอกเห็ด
อืม
นี่ งัดลงไปพี่น้องอืออือ อือไป
<laughs>
ออกเป็นพอเลอเลย นี่ นี่
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ยามนี่ก็ คันได้ลายก็สิไปขายไปนะเอ้ย
แม่น
คันได้หน่อยก็สิกิน เพราะว่าเฮ็ดมันก็สิเบิดแล้วมีแต่สิกินนี่แหละเนาะ
อืม มีแต่ลวกเขาตู้ไว้เย็นไว้
คันได้ลายอะไรน่ะสิขายบ่
เป็นกินยำแรง
แมน เลยกินยามบ่มี ค่ะพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆปูป้าตัวไงดินออกนำ
อืม แม่เมื่อเขากับจังเสน้ำเกลือก็ออก อืม
อืมดอก
ป้า จะมาใหญ่แต่ดอกนี่นะ
บักใหญ่
โหดโพ อือ ดอกมันใหญ่พี่มาขางพี่บัน
มันเอาวังเทิงโพดนี่ก็เด้อ เทิงโพดนี่ก็นี่
อืม น้องหนัดลุยเลยจ้ะปะลุง
เลยเป็นลุยเลยพี่น้อง
อีขาวมันดุดุได้ขาวมันมาน้ำตลอดเลยนะ
ไป
ไปมาพี่มาขางทั้งที
ง่ายบอล จ้าจ้า นี
อื่
นี่
ม
เห็นไปเลยนี่
อืม
จุจุจินี่
ดึงใกล้ๆไปเลย
เบิ่งสิงัดกัน
อืม แค่นี้อยู่
ขยะอยู่พี่น้อง
โอ้โหเลยบ่ อืม
อืม เอาก็สิเก็บก่อนบ้านนี้เนาะ นี่
เก็บนำกันเด้อปลาลุงเด้อ
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลเด้อพี่น้อง งานเฮ็ดปวกปีพี่น้องเอ้ย
แม่น
อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเฮ็ดออกก็มีเนาะ อันนี้เฮ็ดปวกปีเพิ่นว่าเฮ็ดปวกเขาดอเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นให้ได้นะ
เอ้ยนี่แบบหนึ่งเฮ็ดปวกจิกเพิ่นว่าเฮ็ดปวกจิกออกก็สันดอกดำๆพี่น้อง
อืม
เฮ็ดสามลามเนี่ย
แม่น นี่ได้เฮ้ย
แม่น เมื่อกี้โบเบิร์ดสันได้ไหม
อ่ะ
นี
ได้นะ
่ นี่ พอดอกน้อยสักหนึ่งก็สิไปอยากเห็นเนาะ
แม่น นี่อืม บ่ได้อามีดห้องแม่ใหญ่จืดนะมาเนาะ
แม่นก้อย แต่หักขาเสียดาย
อุ้ยขาใหญ่อะไร
ขาปักใหญ่
บนขาใหญ่ก็ใหญ่บนบ่ใหญ่ก็บ่ใหญ่
แม่น
อืม เบิ่งดูเที่ยวขังกระตานแต่ยังบ่ได้เบิ่งซำได้
โอ้ยนี่หักสามเด่น
อืม
ดอกปักใหญ่เลยเนาะ
อืม
คือดินแตกกันแม่นอะไรนี่เฮ็ด
อืม
ดินแตกงาเลยพี่น้องเลย นี่ก็เยอะคือกันเด้อ
ถูกต้อง
เห็นแต่ดินแตก
เบิ่งใกล้ๆไปเลย
แม่น
อืมนี่กู งามอะไรใส่เกลือดอกหน่อยแบบนี้ล้างแป๊บเดียว
อืม บ่ยากเลยล้างเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
จิหลอกกับควายหลายหลายมันมันนะจิหลอกกันนะ ถ้าเราจะไปคุดจิหลอกกับปานนั้นพอไอคิวก็อยากเมื่อบ้านเลยว่าจะเพิ่งเมื่อได้ว่ะ
อืม
ป้า
งามงาม
อืม งามงาม ฉันกำลังเอาเห็ดตอนนี้
กำลังมุกมุ่ยแล้วพี่น้องเอ้ย มุกมุ่ยเอาเฮ็ดเลยตอน
เฮ็ดเราไปใจเลย
บุเป็นบุเลย
แค่ทึ่งนี่ แต่คือวางทึ่งก็ได้วางมือขึ้นไป ประมาณแบบ
เอาคุดทันที
อืม
อืม
ได้แต่งัดยังเก็บไปได้เบิดจำ
อย่างนี้นะ
อืม
ถ่ายมาไกลๆดู
อืม กำลังหนัดเก็บปะลุง
พี่น้องสิเก็บเอาเบิดอะไรบอลได้ก็ได้
ป้าลุยอย่างเดียวเลย
เห็ดกำลังออกลุยอย่างเดียวเลย
เก็บอย่างมันหมวนแล้วนะ
แต่จังได้กันยังสิเลาะต่อพี่น้องเอ้ย
แน่น
แต่ว่าคลิปแหละอันสวยแล้วยังบ่ได้ลงคลิปของสามีป่าอยู่นะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องแม่นเบิ่นจุ่มจุบุจุบุ แม่นเบิ่เลย
อืมควยจิโร่กับมึงดูควยจิโร่
แม่น ท่านผู้ชมได้หลายเติบไปเด้อ หลายเติบไปเด้อจ้า
อืม แม่น
ได้พอกินเลยพี่น้องเอ้ย พอกินแล้ว
รุ่น เราเก็บนะแกอืมอืม
นี่แม่นไปแล้วเฮ้ย
แม่น มันตกมาใหญ่เนาะ
อืม เฮ็ดกำลังจูงไปเนาะ
อืม
เมื่อนี้ก็ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยได้มางัดเห็ด อย่างสะใจไปเลย อยากจะลงดังๆ แต่กลัวคนมาเก็บด้วย <laughs> เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งผลงานตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี ฮาสิเลาะไปไหนต่อเฮ้ย
เลาะไปแถวหัวแถวยังต่อ
เลาะทางผุนเนาะ แมนแมนปะ
ยังบ่ได้เมื่อพี่น้องปะ
ไปต่อ